สุขภาพปากดีที่ DragCura
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีเราเครียดนอนไม่หลับอารมณ์แปรปรวน แต่ไปหาหมอตรวจเช็คทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ หรือบางทีเรารู้สึกว่าสุขภาพจิตของเราไม่ค่อยดี ลองกินยาแก้เครียดไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ดีขึ้นจริงๆ วันนี้ผมจะมาบอกว่า ต้นเหตุของทุกอย่างอาจจะไม่ได้อยู่ที่สมองเลยก็ได้ แต่มันอาจจะอยู่ที่ลำไส้ของเรา และที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือ มันเชื่อมโยงกับสุขภาพช่องปากของเราด้วย เอาละครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับแนวคิดหนึ่งก่อนนะครับ นั่นก็คือลำไส้ของเรานั้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ท่อที่ใช้ย่อยอาหารละ มันถูกขนานนามว่าเป็นสมองอันที่สองของร่างกายเราเลย ทำไมถึงเรียกแบบนี้เนาะ เพราะว่าลำไส้ของเราเนี่ยมีระบบประสาทอัตโนมัติที่เป็นของตัวเอง มันสามารถสั่งการได้เองโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากสมอง และที่สำคัญก็คือสมองกับลำไส้ของเรานั้นมันเชื่อมต่อกันโดยตรง ซึ่งจะเชื่อมผ่านสายประสาทเส้นหนึ่งที่เราเรียกกันว่าเส้นประสาทเวกัส ลองจินตนาการว่ามันเหมือนสายไฟไฟเบอร์ออปติกความเร็วสูงแล้วกันนะครับ ที่ทำให้สมองกับลำไส้ของคุณน่ะคุยกันได้แบบเรียลไทม์ พอเป็นแบบนี้หมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ มันหมายความว่าเมื่อลำไส้เรามีปัญหาสมองเราจะรู้ทันที และในทางกลับกันเมื่อสมองเราเครียดลำไส้ของเราก็จะได้รับผลกระทบทันที หลายครั้งที่เราเครียดท้องเสียหรือท้องผูก นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ มันคือการสื่อสารระหว่างสมองกับลำไส้ และนี่แหละครับ อาจจะเป็นต้นตอของทุกอย่าง หลายครั้งที่เราคิดว่าปัญหาอยู่ที่สมอง แต่จริงๆแล้วต้นเหตุอาจจะอยู่ที่ลำไส้ก็เป็นไปได้ ต่อมาผมอยากจะพูดถึงสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆนะครับ นั่นก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา จุลินทรีย์พวกนี้สามารถเรียกได้เลยว่าเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของร่างกายมนุษย์ เพราะมันทำงานเหมือนอวัยวะหนึ่งจริงๆ และรู้ไหมครับว่าเรามีจุลินทรีย์เหล่านี้มากแค่ไหน ในร่างกายของเรามีเซลล์อยู่ประมาณ สามสิบ ล้านล้านเซลล์ แต่เรามีจุลินทรีย์ดีถึง สามสิบเก้า ล้านล้านตัว ซึ่งนั่นมากกว่าเซลล์ของเราถึง หนึ่งจุดสาม เท่า คิดดูสิครับ บางทีเราอาจจะไม่ใช่มนุษย์ที่มีแบคทีเรียนะครับ แต่เราอาจจะเป็นแบคทีเรียที่มาอยู่ในร่างกายมนุษย์ก็ได้ และจุลินทรีย์พวกนี้ก็มีมากกว่า หนึ่งพัน สายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ทำหน้าที่ต่างกัน บางตัวช่วยย่อยอาหาร บางตัวช่วยสร้างวิตามิน บางตัวช่วยควบคุมอารมณ์ และที่น่าสนใจก็คือมีการศึกษาพบว่าคนที่อายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปี ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก พวกเขามักจะมีอวัยวะที่ สามสิบสาม เนี่ยที่สมดุลมาก ชุมชนจุลินทรีย์ในลำไส้ของพวกเราเนี่ยเขาจะมีความหลากหลายและสมดุล ส่วนคนที่ป่วยบ่อย มีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง มักจะมีจุลินทรีย์ที่ไม่สมดุล เมื่อสมดุลนี้เสียไป ร่างกายก็เริ่มป่วย และเราได้รับมรดกสุขภาพนี้มาจากไหนรู้ไหมครับ เราจะได้รับมาจากสองทางหลัก ทางแรกก็คือการคลอดธรรมชาติผ่านช่องคลอด ทางที่สองคือการดื่มนมแม่ และเนี่ยก็คือของขวัญชิ้นแรกที่แม่มอบให้ลูกนะครับ ไม่ใช่แค่ชีวิต แต่เป็นระบบภูมิคุ้มกันและสุขภาพที่ดีด้วย ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ก็คือผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงเครียดแล้วนอนไม่หลับ แล้วมันเชื่อมโยงกับลำไส้ของเราอย่างไร เริ่มจากที่ว่าคุณรู้ไหมครับว่าฮอร์โมนแห่งความสุขเนี่ยเซโรโทนินเนี่ยครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกสร้างที่ไหน ไม่ใช่ที่สมองแต่มันถูกสร้างที่ลำไส้นะครับ ใช่แล้วครับฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข ความรู้สึกดี ความรู้สึกสงบ มันถูกผลิตที่ลำไส้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซโรโทนินเนี้ยจะนำถูกไปเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยทำให้เรานอนหลับ ดังนั้นถ้าลำไส้เราทำงานไม่ดี เราก็จะสร้างเซโรโทนินได้น้อย และเมื่อเราสร้างเซโรโทนินได้น้อย เราก็จะขาดวัตถุดิบในการสร้างเมลาโทนิน ผลก็คือนอนไม่หลับ นอนไม่ลึก แต่มันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะเมื่อเราเครียด ร่างกายเนี่ยก็จะหลั่งคอร์ติซอลขึ้นมา ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด และคอร์ติซอลเนี้ยมันจะทำงานตรงข้ามกับเซโรโทนิน เมื่อคอร์ติซอลสูง เซโรโทนินก็จะลดลง และเนี่ยก็กลับเป็นวงจรที่อันตรายครับ มันก็คือเมื่อเราเครียด คอร์ติซอลก็จะสูงขึ้น ลำไส้จะสร้างเซโรโทนินได้น้อยลง ร่างกายก็จะขาดวัตถุดิบในการสร้างเมลาโทนิน และสุดท้ายก็จะส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับ และเมื่อเรานอนไม่หลับ เราก็จะเครียดมากขึ้น แล้วก็วนไปเรื่อยๆแบบนี้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการกินยานอนหลับหรือยาแก้เครียด มันอาจจะช่วยได้ชั่วคราว แต่ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เพราะเรากำลังแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็คือที่สมอง แต่ต้นเหตุที่แท้จริงอาจจะอยู่ที่ลำไส้ อยู่ที่การขาดจุลินทรีย์ที่ดีที่ช่วยสร้างเซโรโทนิน และจุลินทรีย์กลุ่มที่ช่วยเรื่องอารมณ์กับความเครียดนี้ มันมีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะครับ เรียกว่าไซโคไบโอติก มันก็คือจุลินทรีย์ที่ช่วยจิตใจเรา ช่วยทำให้เรารู้สึกสงบ ช่วยทำให้เราจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น ต่อมาผมอยากจะพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยคิดมาก่อน นั่นก็คือช่องปากของเรา ช่องปากเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของระบบทางเดินอาหาร มันคือประตูแรกที่นำไปสู่ลำไส้ และรู้ไหมครับว่าในช่องปากของเรานั้นมีจุลินทรีย์มากถึงอันดับสองของร่างกาย รองจากลำไส้เท่านั้น ถ้าเรามีสุขภาพช่องปากที่ไม่ดี มีเหงือกอักเสบ มีฟันผุ มีเชื้อในปาก แบคทีเรียเหล่านี้จะไหลลงไปในระบบย่อยอาหาร และไปทำลายสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ คิดดูสิครับ วันหนึ่งเรากลืนน้ำลายเฉลี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตร และในน้ำลายนั้นมีแบคทีเรียนับพันล้านตัว ถ้าช่องปากของเรามีแบคทีเรียที่ดี มีสุขภาพที่ดี มันก็จะช่วยเสริมระบบย่อยอาหาร แต่ถ้าช่องปากของเรามีแบคทีเรียที่ร้าย มีการอักเสบ แบคทีเรียเหล่านี้ก็จะลงไปทำลายสมดุลในลำไส้ มีงานวิจัยพบว่าคนที่มีโรคเหงือกอักเสบเรื้อรัง มักจะมีปัญหาเรื่องการอักเสบในลำไส้ด้วย และมักจะมีความเสี่ยงสูงในโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน หรือแม้แต่โรคซึมเศร้า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเนาะ มันเพราะว่าการอักเสบในช่องปากจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารที่ทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย และการอักเสบเรื้อรังนี้จะไปทำลายจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ดังนั้นการดูแลสุขภาพช่องปากจึงไม่ใช่แค่เรื่องของฟันสวย ยิ้มหวาน แต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพดีทั้งระบบครับ การแปรงฟันให้สะอาด การใช้ไหมขัดฟัน การใช้น้ำยาบ้วนปาก การไปหาหมอฟัน เช็คสุขภาพเป็นประจำ ทั้งหมดเนี้ยไม่ได้แค่ป้องกันฟันผุนะครับ แต่มันคือการปกป้องอวัยวะที่ สามสิบสาม ในลำไส้ของเรา มันคือการปกป้องระบบที่ผลิตฮอร์โมนความสุข มันคือการดูแลสุขภาพจิตของเราจริงๆ ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพใหญ่ครับ ช่องปากที่สะอาดจะเท่ากับระบบย่อยอาหารที่ดี จะเท่ากับลำไส้ที่สมดุล เมื่อมีลำไส้ที่สมดุล เราก็จะสามารถสร้างเซโรโทนินได้ดี ส่งผลให้เราอารมณ์ดี และนอนหลับสนิทครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมการดูแลช่องปากถึงสำคัญมาก ต่อมาเรามาพูดถึงการดูแลกันบ้างครับ ถ้าเราอยากให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้แข็งแรง เราต้องให้อาหารมัน และอาหารโปรดของจุลินทรีย์คืออะไรรู้ไหมครับ คำตอบคือไฟเบอร์ครับ ใช่แล้วครับ เส้นใยอาหาร จุลินทรีย์ดีไม่ชอบไขมันหรือโปรตีน แต่มันชอบไฟเบอร์ เมื่อเราทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผัก ผลไม้ ธัญพืชเต็มเมล็ด จุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยจะนำไฟเบอร์เหล่านั้นไปย่อย และในกระบวนการย่อยนั้น มันจะสร้างสารสื่อประสาทที่ดีออกมา และที่น่าทึ่งก็คือ จุลินทรีย์เหล่านี้ยังจะช่วยสร้างวิตามิน บี ให้เราด้วย โดยเฉพาะในตอนกลางคืนที่เรานอนหลับ จุลินทรีย์กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อย่อยไฟเบอร์ที่เราทานไป และสร้างวิตามิน บี ที่ร่างกายเราต้องการ มีงานวิจัยพบว่าคนที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้า อาจจะเชื่อมโยงกับการขาดแบคทีเรียกลุ่มหนึ่ง ที่ทำหน้าที่สร้างวิตามิน บี ดังนั้นการทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงเป็นประจำ ไม่ใช่แค่ช่วยให้ขับถ่ายดี แต่มันคือการเลี้ยงดูสมองอันที่สองของเรานะครับ และที่สำคัญอาหารที่เราทานนั้นเริ่มต้นที่ช่องปาก การเคี้ยวอาหารให้ละเอียด การย่อยอาหารเบื้องต้นในปาก มันช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีขึ้น ถ้าฟันเราไม่แข็งแรง เคี้ยวอาหารไม่ได้ดี เราก็จะกลืนอาหารที่ย่อยยากลงไป และมักจะเป็นภาระต่อลำไส้ ดังนั้นการมีฟันที่แข็งแรง การเคี้ยวอาหารให้ดี มันคือจุดเริ่มต้นของการดูแลลำไส้ครับ และตอนนี้ในโลกของเราก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น ความสามารถในการตรวจสอบสมดุลของจุลินทรีย์ในร่างกายก็เริ่มมีให้ตรวจแล้ว แม้แต่การตรวจเส้นผมเพียง สิบห้า เส้น ก็สามารถบอกได้ว่าร่างกายของเรามีจุลินทรีย์ที่สมดุลหรือไม่ มีการแพ้อาหารแฝงหรือไม่ หรือว่าเรามีโลหะหนักสะสมในร่างกายหรือเปล่า และยังมีอุปกรณ์ที่สามารถวัดคลื่นสมองเพื่อดูระดับความเครียด และปล่อยคลื่นออกมาเพื่อช่วยให้สมองสงบลงได้ แต่ผมอยากจะเตือนอะไรสักอย่างนะครับ การกินอาหารเสริมมากไป อาจจะถึงวันละ สิบถึงยี่สิบ เม็ด มันอาจจะทำร้ายตับและไตของเราได้ ฉะนั้นเทรนด์สุขภาพยุคใหม่คือเราต้องเลือกครับ การคัดเลือกสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่ใช่กินอาหารทุกอย่างแล้วบอกว่าดี อาหารเสริมอาจจะช่วยเรื่องนี้ได้ เช่นแมกนีเซียมที่ช่วยผ่อนคลายและช่วยให้นอนหลับ หรือโปรไบโอติกที่ช่วยเสริมจุลินทรีย์ดีในลำไส้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกทานอาหารที่ดีทุกวัน การดูแลสุขภาพช่องปาก การจัดการความเครียด และการนอนหลับให้เพียงพอ ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพใหญ่ครับว่าสุขภาพของเราเนี่ยมันไม่ได้แยกออกเป็นชิ้นๆ มันเป็นระบบที่เชื่อมโยงกัน ช่องปากเชื่อมกับลำไส้ ลำไส้เชื่อมกับสมอง สมองเชื่อมกับอารมณ์ อารมณ์เชื่อมกับการนอนหลับ การนอนหลับเชื่อมกับสุขภาพทั้งหมด เราไม่สามารถแยกสุขภาพกายกับสุขภาพจิตออกจากกันได้ การนอนไม่หลับความเครียดอารมณ์แปรปรวน มันไม่ใช่แค่ปัญหาของสมอง แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าสมดุลในลำไส้กำลังมีปัญหา และจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเริ่มที่ช่องปากครับ การดูแลช่องปากให้สะอาด การแปรงฟันให้ถูกวิธี การใช้ไหมขัดฟัน การเลือกใช้ยาสีฟันที่ดี การบ้วนปากด้วยน้ำยาที่เหมาะสม การไปพบทันตแพทย์เป็นประจำ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่มันคือเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยรวมของเรา มันคือการที่เราเนี่ยปกป้องระบบที่สร้างความสุขให้เรา มันคือการลงทุนกับคุณภาพชีวิตในระยะยาว อย่ารอให้ร่างกายประท้วงจนป่วยเลยครับ มาเริ่มต้นที่สมองอันที่สองของเราตั้งแต่วันนี้ ดูแลช่องปากให้สะอาด ทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง จัดการความเครียด นอนหลับให้เพียงพอ และเติมจุลินทรีย์ที่ดีให้ร่างกายเมื่อจำเป็น เพราะการลงทุนกับลำไส้คือการลงทุนกับความสุข การลงทุนกับการนอนหลับที่ดี และการลงทุนกับสุขภาพจิตที่แข็งแรง สุขภาพสมอง เริ่มต้นที่สุขภาพลำไส้ และสุขภาพลำไส้ เริ่มต้นที่สุขภาพช่องปาก ทุกอย่างเชื่อมโยงกันครับ และทุกอย่างเริ่มต้นจากการเลือกของเรา ผมหวังว่า episode นี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นของเรื่องสุขภาพ และเริ่มดูแลตัวเองอย่างรอบด้านมากขึ้น ขอบคุณที่รับฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สุขภาพปากดีที่ DragCura